สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องคุกไหมล่ะในหัวข้อหม้อทอด The Series สำหรับวันนี้ก็จะเป็นเมนู brownie เนื้อหนึบจากหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาละลายช็อกโกแลตกับเนยให้เข้ากันก่อนค่ะ เราจะใช้วิธีการนำไปตุ๋นในหม้อน้ำร้อนนะคะ เราก็เตรียมชามผสมมาหนึ่งใบ เทน้ำร้อนลงไปค่ะ แล้วเราก็นำชามผสมที่เป็นสแตนเลสนะคะ วางลงไปในน้ำร้อนเลยค่ะ ใส่ดาร์กช็อกโกแลตลงไป วันนี้ก็จะใช้เป็นดาร์กช็อกโกแลตคอมพาวด์ทิวลิปนะคะ ตามด้วยเนยสดรสเค็ม ถ้าเพื่อนๆไม่มีเนยเค็ม สามารถใช้เป็นเนยจืด โดยการเติมเกลือลงไป หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชาในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ ใช้พายางคนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันดีเลยค่ะ ละลายส่วนผสมให้เข้ากันดีแล้วก็ขึ้นเป็นเงาแบบนี้เลยนะคะ เติมผงโกโก้ลงไป ใช้พายางคนส่วนผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วเดี๋ยวเรานำไปพักไว้ให้เย็นกันค่ะ ระหว่างที่รอช็อกโกแลตเย็นนะคะ เดี๋ยวเรามาตีไข่กับน้ำตาลกันค่ะ ใส่ไข่ลงไปในชามผสมตามด้วยน้ำตาลทราย ใช้ตะกร้อมือค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันจนน้ำตาลละลาย และไข่นะคะมีสีอ่อนลงแล้วก็ฟูขึ้นเล็กน้อยค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้เราจะใช้เวลาในการตีประมาณ ห้า นาทีนะคะ ตีให้ไข่กับน้ำตาลขึ้นฟูให้ได้สีประมาณนี้เลยนะคะ พอเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเรามาเติมกลิ่นวานิลาลงไปเพื่อดับกลิ่นคาวกันค่ะ ใส่กลิ่นวานิลาลงไปครึ่งช้อนชา แล้วก็คนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเรามาเทช็อกโกแลตที่เราพักเอาไว้จนเย็นแล้วลงไปเลยค่ะ ใช้ตะกร้อมือนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็จะได้เป็นเนื้อข้นๆหนืดๆแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ของแห้งลงไปนะคะ ก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ ให้เราร่อนแป้งลงไปในอ่างผสมเลยค่ะ แล้วเราก็ใช้ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันเลย จนแป้งไม่เหลือเป็นเม็ดๆเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนการคนเราจะใช้เวลาคนไม่นานนะคะ พอแป้งหายเป็นเม็ดปุ๊บก็คือให้หยุดคนทันทีค่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนมาใช้พายางในการเก็บขอบด้านข้างเล็กน้อยนะคะ บางทีอาจจะมีเศษแป้งเป็นผงๆติดอยู่ที่ขอบ เดี๋ยวเรามาใช้พายางในการเก็บส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะ สำหรับพิมพ์ที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นพิมพ์อลูมิเนียมแบบก้นตื้น เบอร์ สามศูนย์หนึ่งศูนย์ นะคะ ถ้าไม่มีก็สามารถใช้เป็นพิมพ์แบบอื่นได้เลยค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็คือหนึ่งสูตรสามารถทำได้หนึ่งถ้วยพอดีเลยค่ะ เทส่วนผสมของเราลงไปในพิมพ์เลยนะคะ แล้วเราก็ใช้พายางในการเกลี่ยขนมให้กระจายทั่วพิมพ์เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มท็อปปิ้งนะคะ ก็จะเป็นช็อกโกแลตคอมพาวด์ตัวเดิมที่เราใช้เลยค่ะ แล้วก็จะเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ แล้วเราก็วางลงในหม้อทอดของเราเลยค่ะ สำหรับหม้อทอดที่ใช้นะคะ ก็จะเป็น smarthome ตัวนี้เลย ก็จะเป็นระบบดิจิตอลนะคะ อุณหภูมิที่ใช้เราจะใช้อุณหภูมิ หนึ่งร้อยสามสิบ องศานะคะ เวลาอบก็จะอบด้วยเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวรอครบเวลาแล้วเรามาดูกันค่ะ อบเสร็จแล้วค่ะ หน้าตาดูดีมากๆเลย เดี๋ยวเรานำออกจากหม้อกันก่อนเลยนะคะ แนะนำว่าให้หาอะไรตักนะคะ เพราะว่ามันร้อนมาก เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกันค่ะ ลองตักขึ้นมา เป็นเนื้อแบบฉ่ำๆเลยนะคะ ข้างในไม่ได้แห้งมาก มีความฉ่ำอยู่ หน้าก็จะเป็นหน้ากรอบนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าหม้อทอดไร้น้ำมันจะทำขนมได้ออกมาเหมือนกับการทำในเตาอบมากขนาดนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และแชร์ออกไปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำอาหาร แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ